สวัสดีครับมาพบกับผมเหมือนเดิมนะครับเซลล์นุ Used car นะครับวันนี้ผมจะมาอัปเดตรถตอนเดียวนะครับ ตัวนี้จะเล่นปีใหม่ๆให้ลูกค้าดูหน่อยนะครับ ตัวนี้จะเป็นปี 2018 นะ Toyota Revo นะครับ 2.4J ปี 2018 นะครับ เพราะบางทีลูกค้าอยากได้ปีใหม่ๆขึ้นมาหน่อยนะครับ ปี 18 นี่ยังไม่ถือว่าเก่ามากนะครับ ยังใหม่อยู่นะ ตัวนี้นะครับจะราคาอยู่ที่ 479,000 บาทนะครับนี่ สวยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นแม็กใหม่ยางใหม่แล้วนะครับ ลูกค้าเลือกได้นะครับ จะเป็นแม็กล้อเป็นแม็กสี่ล้อ หรือว่าจะเอาแม็กล้อหน้าล้อหลังกระทะผ่านะครับอย่าง XCD พวกนี้นะครับ ตู้ทึบนะครับ เลือกได้หรือจะใส่ข้อก็ได้นะอาจจะดูรายละเอียดรอบๆคันนะครับ ตัวนี้ก็เป็นเดิมๆนะครับ จากโรงงานเลยครับกันชนหน้าเดิมๆตัวนี้ตัว J นะครับ มันจะเป็นสีดำ นะครับนี่ นะครับ ไฟหน้าก็เดิมๆจากโรงงานนะครับ หลอดไฮโดรเจนนะครับ ทะเบียน 5442 สวยนะครับ ทะเบียน นะครับ หน้าเดิมๆของเขานะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นล้อแม็กของเวลนะครับ ทำลายเวลนะครับยางใหม่นะแปะสติกเกอร์อยู่เลย นะครับ ดูสีรายละเอียดรอบๆคันนะครับ เราขัดเราเก็บให้ลูกค้าแน่นอนนะครับ ไม่ต้องห่วง ตัวนี้ก็เขาจะใส่เป็นล้อกระทะผ่ายาง XCD มานะครับสำหรับบรรทุกนะ ถ้าลูกค้าอยากได้เป็นแม็กสีล้อก็แจ้งได้นะ เดี๋ยวเราเปลี่ยนให้ ตู้ทึบตัวนี้จะเป็นความสูงมาตรฐานนะครับ2 เมตร 10ที่เขาใช้กันนะครับ เราจะใส่2 เมตร 10นี่คือตู้ใหม่นะไม่ใช่ตู้ที่ใส่มาอยู่แล้วนะครับ ตู้ใหม่เราตีให้ใหม่นะครับ เราต้องใส่ไว้ก่อนไม่งั้นการสั่งจองตู้มันช้านะครับ ลูกค้า ถ้าสมมุติลูกค้ามาซื้อเสร็จแล้วต้องไปรอตีตู้เนี่ยหลายวันเลยนะครับ เราก็สั่งตู้มารอลูกค้าไว้ก่อนเลย ใส่ให้ลูกค้าเรียบร้อย นะครับ ดูสีรอบๆคันนะครับ สีขาว นะครับ สีขาวก็จะดีอย่างหนึ่งจะหา งานวิ่งง่ายนะครับ ส่วนมากตามบริษัทนะครับ เขาจะ เน้นสีขาวก่อนอันดับหนึ่งนะครับ รองลงมาอาจจะเป็นสีเทาสีแล้วก็ตามลงมาเป็นสีอื่นนะครับ แต่คือหลักๆเลยเขาจะเน้นสีขาวไว้ก่อนนะครับ บางบริษัทนะนี่แจ้งก่อนนะครับ ส่วนบริษัทส่วนมากนะครับ บางบริษัทก็จะไม่เน้นสีนะครับ แต่ส่วนมากจะเน้นสีขาวนะครับ ภายในนะครับ ระบบเป็นไฟฟ้านะครับ หมดแล้วนะครับ ระบบไฟฟ้ากุญแจรีโมทนะครับ เบาะหนัง ครับ ตัวนี้จะเป็นเบาะหนังนะครับ เกียร์ธรรมดานะครับ ปี 2018 นะครับ นี่ก็เป็นจอเดิมๆจาก โรงงานนะครับ เครื่องเล่นนะครับ เครื่องเล่นยังไม่ใช่จอนะ ดูเลขไมล์นะครับ เลขไมล์ครับ 131,777 นะครับ เลขไมล์ไมล์แท้นะครับ สามารถเช็คศูนย์ได้นะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ภายในรถก็ใหม่มากนะครับนี่ การใช้งานค่อนข้างน้อยนะครับลูกค้าท่านใดอยากมาทดลองขับมา ฟังเสียงเครื่องมาอะไรมาดูที่ร้านได้เลยนะครับหรือสอบถามอาชีพว่าออกอาชีพแบบนี้ใช้เอกสารอะไรทำแบบนี้ออกได้ไหมนะครับโทรมาเบอร์ผมได้เลยนะครับเซลนุนะครับ 0895154102 นะครับหรือกดที่ลิงก์ ID Line ได้เลยนะครับจะเข้ามาไลน์ผมมาทักมาสอบถามกันก่อนได้นะครับมาคุยกันก่อนได้นะครับ นะครับก็จะประมาณนี้ก่อนนะครับสำหรับคันนี้นะก็ย้ำอีกทีนะครับตัวนี้จะเป็น Toyota นะครับ Revo 2.4J นะครับปี 2018 นะครับไมล์อยู่แค่แสนต้นๆนะครับ130,000ราคาอยู่ที่ 479,000 บาทนะครับฟรีดาวน์นะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม